ก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่ลูกชิ้นนะครับตักเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่อั้น เราคิดว่าจะทำยังไงให้มันมีความต่างจากคนอื่นไอเดียก็คือเป็นปั้นสดแล้วก็บุฟเฟ่ peak สุดอยู่ประมาณ พันห้าร้อย ชามครับวันนี้ก็ประมาณสัก ห้าหกร้อย ลูกชิ้นเราเราเป็นลูกชิ้นปั้นสดเราจะแยกฝั่งหมูฝั่งเนื้อแยกต่างกันชัดเจนนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเราขายอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ห้าสิบเก้าบาทแต่ลูกค้าห่วงเรามากลูกค้าเขาห่วงว่าเราจะอยู่ไม่ได้เขากลัวว่าคือเราได้กำไรจากไหนเราคุ้มไหมอะไรประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมอาร์ตี้นะครับเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวปั้นสดที่ชลบุรีนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำงานบริษัทก็คือเป็นวิศวะทำงานบริษัทมาสิบกว่าปีใช่ครับลาออกจากงานนะครับคือแฟนผมก็ลาออกจากงานมาเหมือนกันแฟนก็เป็นวิศวะเหมือนกันก็เลยมีความรู้เรื่องเครื่องก็เลยมาทำเครื่องขายเป็นเครื่องผลิตลูกชิ้นขายอะครับเมื่อทำเครื่องผลิตลูกชิ้นขายเสร็จแล้วเราก็เลยมีองค์ความรู้ในการทำลูกชิ้นเราก็เลยอยากต่อยอดการองค์ความรู้ของเราตรงนั้นก็คือจะมาทำยังไงต่อเพื่อให้มันต่อยอดได้เราก็เลยมีไอเดียว่าเราอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นบุฟเฟ่ลูกชิ้นมันก็เลยเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับที่เรามาลองเรามี partner ที่ทำลูกชิ้นให้เราด้วยคิดสูตรให้เราเขาก็อยากคิดสูตรว่าลูกชิ้นต้องใส่ทำยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เราก็เลยทำเป็นสูตรของร้านเรามา ในส่วนของลูกชิ้นเรานะครับเราจะทำลูกชิ้นสองแบบก็คือหนึ่งก็คือลูกชิ้นหมูแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อซึ่งในส่วนของลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อจะเอาเนื้อที่มันมีมันด้วยให้มันมีความหอมแล้วก็จะมีมีส่วนของไก่ด้วยอกไก่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มันแน่นคือถ้าเราใช้หมูล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นนุ่มไปเลยชิ้นนุ่มไม่เด้งอะไรประมาณนี้ครับมันต้องเอาตัวตัวอกไก่เข้ามาดึงเพื่อให้มัน texture มันเด้งลูกชิ้นเนื้อก็เหมือนกันครับก็คือหมูกับเนื้อคือเราสั่งจากเขียงทุกวันเลยซึ่งซึ่งเราใช้เนื้อสดส่วนไก่ก็คือเราใช้ของแมคโครคือคือจะไม่มีการ mix ก็คือหมูต้องทำให้เสร็จเสร็จแล้วเราค่อยทำเนื้อต่อ
แล้วอย่างตัวน้ำซุปอะไรเงี้ยคือแบบว่า
ครับก็ต้องแยกกันเหมือนกันครับแยกหมูแยกเนื้อ บุฟเฟ่ก็คือบุฟเฟ่ลูกชิ้นกับผักสดนะครับลูกชิ้นเราเราเป็นลูกชิ้นปั้นสดเราจะแยกฝั่งหมูฝั่งเนื้อแยกต่างกันชัดเจนนะครับคือตักกี่รอบก็ได้เราไม่จำกัดนะครับขอให้ท่านทานทานให้หมดคือถ้าทานไม่หมดเราขออนุญาตปรับลูกละห้าบาทซึ่งเราไม่อยากปรับเลยคือตักเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นแล้วเราการันตีว่าไม่มีหมดแน่นอนเราต้องเติมตลอดก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเราจะมีในส่วนของตับแล้วก็หมูสดส่วนก๋วยเตี๋ยวเนื้อคือเราจะมีในส่วนของเอ็นแก้วเราจะมีตับตัวที่เป็นเนื้อเปื่อยก็จะเป็นสามอย่างก็คือตอนนี้คือในส่วนของก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเราขายอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ห้าสิบเก้าบาทธรรมดาห้าสิบเก้าพิเศษหกสิบเก้าซึ่งในอนาคตก็คือในส่วนของเนื้อเราจะเราก็จะขออนุญาตขยับเป็นหกสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของท็อปปิ้งขึ้นมาอีกของเราเป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเรือเราจะปรุงให้อยู่แล้วน้ำจิ้มเราก็ทำเองคือเราเน้นแบบว่ามันต้องมันต้องเข้มข้นเนาะน้ำจิ้มเราก็จะขายมีขวดเล็กยี่สิบห้าบาทขวดใหญ่สามสิบห้าบาทครับ เมื่อประมาณวันต้นเดือนกุมภาครับกุมภาหลังจากนั้นคือมันพีคยาวเลยมันกลายว่าตอนนี้มันติดเป็นติดเป็นกระแสพีคสุดอยู่ประมาณ พันห้าร้อย ชามครับวันนี้ก็ประมาณสัก ห้าหกร้อย แต่ลูกค้าห่วงเรามากลูกค้าเขาห่วงว่าเราจะอยู่ไม่ได้เขากลัวว่าคือเราได้กำไรจากไหนเราคุ้มไหมอะไรประมาณนี้ครับกลายเป็นแบบเป็นลูกค้าเห็นใจเราเขาก็กินกินพออิ่มกินอิ่มคืออิ่มห้าสิบเก้าบาทเขาก็คิดว่าเออมันมันเกินคุ้มเขาแล้วอะไรประมาณนี้ครับลูกค้าติดเราน่าจะเป็นในส่วนของว่าของเราไม่ได้ว่าอร่อยที่สุดแต่ต้องอร่อยไม่ได้ว่าอร่อยสุดหรือดีสุดแต่เขามาแล้วเขาจ่ายราคานี้เขาได้กินสิ่งที่เขาคุ้มค่า ฝากร้านหน่อยนะครับเตี๋ยวปั้นสดนะครับอยู่ที่ตำบลหนองตำลึงนะครับอมตะนครชลบุรีร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งนะครับจนถึง สามทุ่มนะครับเปิดวันอังคารจนถึงวันอาทิตย์นะครับยกเว้นวันจันทร์ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หก สอง หก สี่ หนึ่ง นะครับถ้าลูกค้านะครับสนใจสำหรับเครื่องผลิตลูกชิ้นนะครับสามารถติดต่อเราโดยตรงได้เลยนะครับเผื่อหลายๆคนอยากมีอาชีพนะครับขอบคุณครับ